น้องแทนคุณครับ ตาเอหันหน้ามาหน่อยครับ
อันนี้
ตาเอ
ทำเลยเนาะผมสนใจน้ำโป๊ะอย่างเดียว
อยู่กับโพะครับ อยู่กับตาครับ ไหน
แต้มเลย ตะเอะ
อะตาเอ ยิ้มหน่อยเร็ว ยิ้มหน่อยเร็ว
ทำเดี๋ยวเนาะ
อ่ะกระดึบกระดึบ
อันนี้ อันนี้
<laughs> ยิ้มยิ้มหวาน
อันนี้ได้โป๊ะพี่ละ อันนี้
อ่ะยิ้ม
ทำเดี๋ยวเนาะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ทำเดี๋ยวเนาะ อันนี้ อ้ายเป็นตาตีแท้
ไปไหนไหนหันหน้ามาหน่อยครับ
ถ้ามีการแข่งขันการท่วงจำนวนและ
หันหน้ามาหน่อยครับ
เราก็เร็ว
อะตาเอ อะตาเอ แทนคุณครับ ได้กี่เดือนแล้วครับ อีกวันที่10 กุมภาครบ5 เดือนแล้วนะ5 เดือนแล้วครับ แป๊บเดียวเองนะครับ
เดี๋ยวมันเกิดเนาะ
แทนคุณก็จะโตเป็นหนุ่มแล้ว
ได้มาให้
ตาเอ
ไหวล่ะส่งมาแทน
ไหนจำแม่ได้หรือเปล่าหันมาดิ จำแม่ได้หรือเปล่าครับฮะ ใครวะไม่เคยเห็นหน้า ตาเอ ตาเอ กุ๊ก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 ไก่ ตาเอ จำหน้าแม่ได้หรือเปล่านี่ฮะ ใครวะฮะ
ก็เร็วไว
ตาเอ
ให้รับทราบโดยทั่วกัน
แทนคุณครับ ใครขี้ดื้อครับ แทนคุณขี้ดื้ออยู่นี่เหรอครับฮะ คนขี้ดื้อครับ
กินบ่เท้า
กิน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 โลด
แทนคุณขี้ดื้อครั บ
ต้องกินไหวข้าวเดียว
อะตาเอ
มายก
ท่านไผ่มันกินโลด
มาเลยลองยืมไป
ตาเอ
เป็นแจ้งให้ทราบโดยทั่วกัน
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบายคร
ผักมาเลย
บบ๊ายบายครับ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบายครับผม